ยายปาน แกเห็นแล้วใช่ไหม คุณปู่เกลียดพี่ คุณปู่จงชังพี่
พี่ปัดอย่าคิดอย่างนั้นสิคะ ที่คุณปู่ทำไป เพราะคุณปู่รักและเป็นห่วงพี่ปัดนะคะ ปานไม่เห็นด้วยที่คุณปู่ล่ามโซ่ตรวน แต่ปานเข้าใจสิ่งที่คุณปู่ต้องทำ เพราะคุณปู่กลัวพี่ปัดหนี พี่ปัดลองเอาใจตัวไปใส่หัวคุณปู่ดูสิคะ คุณปู่คงกลุ้ม ที่รู้ว่าพี่ปัดจะหนี พี่ปัดจะอยู่ยังไง
พี่ก็ไปอยู่กับคุณธนาไง คุณธนาเขารักพี่ เขาดูแลพี่ได้
ปานไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณธนานิสัยใจคอเป็นยังไง แต่ปานเชื่ออย่างเดียวว่าคนที่รักเราจริงๆอ่ะก็คือคนในครอบครัว
คนที่รักเรา คือคนในครอบครัว และที่ยายนามันทำกับพี่ล่ะ ยายนาฟ้องคุณปู่ ยายนากล้าฟาดตีพี่ แกก็เหมือนกันแหละยายปาน เธอรับคำจะช่วยพี่ แต่เธอกลับเอาจดหมายและรูปถ่ายให้ยายนา เธอร่วมมือกับยายนาทำร้ายพี่ หักหลังทรยศพี่
ปานขอโทษนะคะ ปานผิดเองที่ไว้ใจพี่นา พี่นาเขาเป็นคนไปค้นพบรูปนั้น แล้วเขาสัญญาว่าจะทำให้พี่ปัดถอดใจจากคุณธนา
แกก็ไปหลงเชื่อมัน เป็นเหยื่อของมัน นี่เหรอพี่น้อง คำว่าพี่น้องที่คุณอาปีพร่ำสอน มันไม่มีอยู่จริงหรอก
ปานรักพี่ปัดนะคะ คุณอาท่านก็รักพี่ปัดเหมือนกัน
ไม่จริง ไม่มีใครรักฉัน ยามวิกฤตก็เอาตัวรอดกันทั้งนั้น ไม่มีใครกล้าทำอย่างใจหรอก ยอมอยู่ใต้บัญชาคุณปู่ ให้คุณปู่บงการชีวิตเพื่อเอาตัวรอด นี่มันไม่ใช่บ้าน มันคือขุมนรก ขุมนรกที่เผาผลาญฉัน